ครับ มาในตอนนี้นะครับ มาในคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์บนที่ดินนะครับ ผมจะเกริ่นนำนิดนึงนะฮะว่า เอ่อ เราสังเกตไหมครับว่าเราขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเราจะเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ สูงมากนะครับ ประมาณ สิบ ถึงยี่ ถึง ยี่สิบ สามสิบ เมตรขึ้นไปเลย นะครับ อยู่ในทุ่งนาบ้าง อยู่ริมทางบ้าง นะครับ เรามี เราเคยเกิดคำถามไหมนะว่าเอ๊ะเสาไฟพวกนี้ไปตั้งอยู่ในที่ดินของส่วนบุคคลได้ยังไง นะครับ บางท่านอาจจะมีประสบการณ์นะครับ คือมีที่นาที่ดินส่วนตัวอยู่เนี่ย และปรากฏว่า อาจจะโดนการไฟฟ้ามาเวนคืนที่ดิน หรือมาขอใช้ประโยชน์บนที่ดินนั้นเพื่อตั้งเสาไฟเสาไฟฟ้าแรงสูง นะครับ วันนี้แหละครับ คลิปนี้แหละครับ ผมจะพูดถึงประเด็นนี้เลยนะครับ เรื่องของการ กำกับการใช้นะครับ กำกับการใช้ที่ดินและทรัพย์สินนะเพื่อดำเนินการ ระบบโครงข่ายพลังงานหรือโครงข่ายไฟฟ้า นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผู้รับใบอนุญาตหรือ การไฟฟ้า นะครับ หรือผู้ประกอบการโครงข่ายนะครับหรือการไฟฟ้าเรารู้จักกันแหละนะครับ จะเข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้น เช่นจะเข้าไปตั้งเสา จะทำโครงข่ายโยงใยสายไฟฟ้าแรงสูง นะครับ จะเข้าไปตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง และปรากฏพื้นที่นั้นเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นที่ดินของชาวบ้าน ของ ในกในขอหรือบุคคลส่วนบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย นะครับ จะเข้าไปได้ยังไง ใช่ไหมครับ เพื่อจะไปตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ โยงโครงข่ายสายไฟฟ้าแรงสูง นะครับ เพราะฉะนั้นตามพรบเนี่ยนะครับ กำกับกิจการพลังงาน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ จะมีวิธีการในการเข้าไปจัดการ ตั้งเสาไฟหรือจัดการที่ดินนั้นเนี่ยอยู่สองวิธีครับ อยู่สองวิธีนะ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือวิธีการเวนคืน ที่ดินนะครับ หรือเวนคืนอสังหาริมทรัพย์หรือเวนคืนที่ดินเนี่ยแหละนะครับ ก็คือ เมื่อมีความจำเป็นมีความจำเป็นนะครับที่ ผู้รับใบอนุญาตหรือการไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะต้องใช้ที่ดินนั้นเพื่อสร้างระบบ ส่งสายไฟฟ้าโครงข่ายพลังงานโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ย นะครับหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นที่จำเป็นต่อการขยายโครงข่ายไฟฟ้าสายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้มีการตกลงกันไว้กับเจ้าของที่ดินนั้นมาก่อน นะครับคือไม่มีข้อตกลงแหละนะอยู่ดีเราจะไปขอใช้ที่ดินขอเวนคืนที่ดินเนี่ย นะครับ ทางสำนักงานกกพเนี่ยครับก็ดำเนินการเวนคืนที่ดินตาม กฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นี้ก็ได้ครับ นะโดยที่ต้องให้สำนักงานกกพนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ในการไปเวนคืน นะครับและให้กรรมสิทธิ์ในกับในอสังหาในที่ดินนั้นเนี่ยนะ ตกเป็นของแผ่นดินไม่ใช่ตกเป็นของการไฟฟ้านะครับตกเป็นของแผ่นดิน นะครับเพื่อที่จะ ให้การไฟฟ้าหรือผู้รับใบอนุญาตเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นได้ นะครับเพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน นะครับนี่ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับคือการเวนคืนที่ดิน วิธีที่สองนะครับก็คือวิธีการร้อนสิทธิ นะครับร้อนสิทธิเนี่ยก็คือ เข้าไปใช้ ที่ดินของเขา นะครับ โดยที่ไม่ได้มีการโอนกรรมสิทธิ์ไม่เหมือนเวนคืนที่ดินนะครับตรงข้ามกับการ โอน เวนคืนที่ดิน นะครับก็คือการเข้าไปใช้ประโยชน์บนที่ดินนั้นเพื่อขยายโครงข่ายสายไฟบ้างโครงข่ายพลังงานบ้าง นะครับ โดยไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์หรือการ ซื้อที่ดินหรือการโอนที่ดินจากเจ้าของเดิมเลย นะครับ หมายถึงว่าการไฟฟ้าหรือผู้รับอนุญาตในการขยายโครงข่ายเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์บนที่ดินนั้นโดย กรรมสิทธิ์หรือความเป็นเจ้าของที่ดินนั้นก็ยังเป็นของคนเดิมคือในกรในขอคือเป็นเจ้าของคนเดิมอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าการไฟฟ้าเนี่ยนะครับหรือผู้รับอนุญาตจำหน่ายไฟฟ้าหรือโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ย เข้าไปใช้ประโยชน์นะครับแต่มีข้อตกลงห้ามไว้ว่าเมื่อการไฟฟ้าหรือ ผู้รับอนุญาตกับพลังงานการ โครงข่ายพลังงานเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์บนที่ดินนั้นเนี่ยเจ้าของเนี่ยจะต้องห้ามปลูกสร้างอาคาร ห้ามปลูกสิ่งปลูกสร้างหรือไม้ยืนต้นนะครับ ที่มีความเจริญเติบโตที่มีความสูงเนี่ยเกินกว่าสามเมตร นะเขาจะมีข้อตกลงอันไว้ก่อน ในเรื่องนี้นะครับนั้นในการดำเนินงานการร้อนสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยแน่นอนครับว่าสำนักงานกกพนะครับจะประกาศเขตก่อน เขตนะครับ เขตระบบโครงข่ายนะ โยงใยนะครับโครงข่าย ไฟฟ้าโครงข่ายพลังงาน นะครับ ให้กับการไฟฟ้าหรือผู้รับใบอนุญาตก่อนว่าเออเนี่ย กำหนดเขตตรงนี้ตรงนี้นะนั้นการไฟฟ้าหรือผู้อนุญาตเนี่ยก็จะ ทราบเรื่องนี้ว่าโอเคโครงข่ายที่จะได้เนี่ยเท่านี้เท่านี้นะและก่อนที่ การไฟฟ้าเนี่ยจะเข้าไปดำเนินการจะต้องดำเนินการจ่ายค่าทดแทนก่อนก่อนที่การไฟฟ้าจะเข้าไปปักเสาเดินสายต่างเนี่ยจะต้องจ่ายค่าทดแทน นะครับแก่เจ้าของที่ดินนั้นก่อน นะรวมทั้งจะต้องมีหนังสือแจ้งให้เจ้าของที่ดินเนี่ย ทราบอย่างเป็นทางการก่อนทุกรายนะครับไม่ใช่เข้าไป ทำแล้วแล้วเขามีหนังสือตามมาไม่ได้นะครับจะโดนบุกรุกนะครับ จะโดน คดีบุกรุกว่า หน่วยราชการเข้าไปบุกรุกนะครับโดนนะฮะโดน ศาล นะครับดังนั้นเนี่ยโดนดำเนินคดีนะครับห้ามเข้าไปนะต้องมีหนังสือแจ้งไปก่อน นะครับอาจจะประกาศเขต สำหรับ ขยายสายไฟโครงข่ายให้กับทางเจ้าของที่ดินเจ้าของบ้านเนี่ยทราบก่อน ว่าจะเข้าไปตรงนี้บริเวณนี้นะครับมีแผนที่ให้ดูต่างนะครับ แล้ว แจ้งเป็นทางการไว้ก่อนนะจึงจะเข้าไปดำเนินการต่อจากนั้นได้ นะเข้าไปโดยพลการไม่ได้นะครับนั้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสำนักงานกกพเนี่ยก็จะใช้วิธีการร้อนสิทธิ์ก็คือเข้าไปทำประโยชน์มากกว่าวิธีการในการเวนคืนที่ดินครับ นะเพราะว่า ที่ผ่านมายังไม่เคยนะครับนะจะใช้วิธีรอนสิทธิ์ก็คือเข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดินหมดเลย นะเนื่องจากว่าการการใช้วิธีการรอนสิทธิ์ในการเข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ยนะฮะ เป็นการเป็นกระบวนการที่ กระชับ รวดเร็วนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบ ต่อประชาชนเจ้าของพื้นที่และรอบข้างเนี่ยน้อยที่สุดครับนั้นเนี่ย สำนักงานกกพ.ก็จะใช้วิธีการในการ รอนสิทธิ์นะครับหรือเข้าไปใช้ประโยชน์บนที่ดินเห็นผืนนั้นเนี่ยมากกว่าที่จะใช้วิธีการเวนคืนที่ดิน นะครับนี่เป็นวิธีการกำกับการใช้ที่ดินเพื่อ ประโยชน์ในการ ขยายระบบโครงข่ายไฟฟ้าหรือโครงข่ายพลังงานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเราอาจจะต้อง มีหนังสือแจ้งมานะฮะจากกกพ.ในเรื่องของการขอรอนสิทธิ์หรือเข้าไปใช้ประโยชน์ก็ได้ นะครับเพราะนั้นเราต้องรู้สิทธิ์ และความคุ้มครองตามกฎหมายที่เราได้รับด้วย นะครับเพราะนั้นใน คลิปหน้านะครับผมจะพูดถึงขั้นตอนนะฮะการพิจารณา การขอ อนุญาตการใช้อสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อขยายโครงข่ายพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปหน้านะครับผมจะพูดถึงขั้นตอนต่างๆนะครับ แล้วก็จะไปในเรื่องต่อไปที่เราหลายคนนะครับให้ความสำคัญ แล้วก็สนใจกันอยู่ก็คือกองทุน นะครับพัฒนาไฟฟ้านะครับว่ากองทุนเนี่ยเป็นมาเป็นไปอย่างไรและมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะพูดถึง โครงสร้างการบริหารกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเราต้องรู้ครับ นะจะต้องรู้ไว้นะครับเพื่อประโยชน์ของเราเองนะแล้วก็ภาพรวมกองทุนทั้งหลายทั่วประเทศว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแล้วก็จะจบในส่วนของแนะนำสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับหลังจากนั้นผมก็จะมาเข้าสู่ เนื้อหาที่สำคัญเลยก็คือมารู้จักกับคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขต นะครับเดี๋ยวจะพูดไปอีกยาวเลยนะฮะเพราะนั้นวันนี้เราจะจบเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดิน ของการไฟฟ้าหรือผู้รับใบอนุญาตพลังงานนะครับเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องหมดเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาติดตามกันต่อเลยนะครับว่า ขั้นตอนต่างๆนะครับขั้นตอนต่างๆในเรื่องของการ ใช้ประโยชน์บนที่ดินนะขั้นตอนการพิจารณาขออนุมัติการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับของผู้รับใบอนุญาตและหรือนะครับการไฟฟ้าเนี่ยเขามีขั้นตอนการพิจารณาอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ